เยี่ยมครับ วัดป่าสันติสุขนะครับของ บ้านกุดเก่าน้อยนะครับพ่อวัดนี้มีจากบ้านมีจากวัด
สองครับ
สองวัดบ้านเตะหนึ่ง
วัดบ้านนี่วัดป่า
นี่วัดป่านะครับ สวยงามนะครับ สถานที่ ลงตรงนี้เลย บรรยากาศของวัดนะครับวัดป่าสันติสุข บ้านกุดเก่าน้อยนะครับห่างจากบ้าน ประมาณหนึ่งกิโลเนาะเนาะ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดภูเขานะครับอยู่ห่างจากภูเขาประมาณสัก
หนึ่งกิโลคือกัน
หนึ่งกิโลนะครับ ห่างจากภูเขา บรรยากาศราบ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นเงียบสงบ เดี๋ยวเรามาดู โอ้มีสะพานลอยมีสะพานข้ามนี่พ่อ
ครับแต่ว่าคือไปหาหมอง
มองพระ
เพิ่นอันนั้นเพิ่นจากวัด
โอ้เพิ่นเพิ่นวิพาจากองค์เนี่ยพ่อ
สองครับ
อ๋อพระสององค์ ดูดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็น คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ มีสระน้ำแล้วมีสะพานข้ามที่ดูสวยงามมากนะครับ ครับผม ไปถ่ายรูป อาจจะเข้า เข้ามาดูในบริเวณศาลานะครับ วัดที่เงียบสงบ นะครับ น่ากราบไหว้นะครับน่าเข้าปฏิบัติธรรมครับ เข้าไปไหว้พระกัน สาธุ
นี่อยู่ครับ
นี่ไหม ศาลปูนเนี่ย
อันนี้ศาลเจ้าปู่นี่เพิ่นมาอยู่
อ๋ออันนี้มาส่งส่งสอเข้าสิ คุณพ่ออบตนะครับ ท่านจะนำพานะครับ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ถึงแล้วอันนี้คือมองได้ก่อนเนี่ยคุณพ่อ
ศาลเจ้าปู่ผาแดง
ศาลเจ้าปู่ผาแดงนะ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อศาลเจ้าปู่ผาแดง ครับไปดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่เคารพสักการะนะครับ ของชาวบ้านกุดเก่าน้อยนะครับ กุดเก่าน้อย นี่คือศาลเจ้าพ่อปู่ผาแดง ขออนุญาตนะครับ พ่อปู่ก็ได้ จุดถูกป่ะบ่ไม่จุดถูกป่ะ อืม สาธุ ขออนุญาต ชมสวนกันนะครับ นี่คือสวนของชาวบ้านกุดกระน้อยนะครับพืชผัก ครับ พ่ออบต เสมอท่านพานำชมสวนนะครับ ดินดีนะครับพ่อดินนี่ ปลูกถั่วดินปลูกสลับซับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ครับแล้วแต่
อ่าข่า
ไม่ได้บังไม่ได้บังคับ
ตะไคร้นะครับ
ผมกับแกง
อ่าแล้วแต่ผมนั่น แล้ว ผักปลูก บักยังเนี่ย
บวกครับ
บวบนะเอ่อบวบนะครับ